อ๋อ พี่น้องเอ้ยเรียกว่าชิหมูนะครับงานเนี่ย หินอีกแล้วครับ เห็นไหมครับมีมันมีกิ่งใหญ่อยู่ข้างล่างครับ เนี่ยเนี่ยครับ เปอร์เซ็นต์แตกนี่ ห่วยเจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับเนี่ย ข้างเทิงนี่บ่ยากดอกครับนี่เลยตัดออกเลยครับ กิ่งข้างล่างนี่แหละครับเนี่ย โอ้ย เห็นไหมครับนี่มันอมไปแล้วครับเนี่ยข้างมันกอใส่